ที่ยวคนเดียวถ่ายภาพตัวเองอย่างไร วันนี้พี่วาพาทุกคนมาเซลฟี่ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่จะมีวิวสวยๆให้ได้ถ่ายภาพเยอะขนาดไหนตามพี่วามากันเลยค่ะ ก่อนอื่นพี่วาจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ซึ่งก็มีกล้องถ่ายรูป ขากล้องและก็โทรศัพท์มือถือค่ะ งงใช่ไหมล่ะคะว่าทำงานอย่างไร เดี๋ยวพี่วาจะทำให้ดูค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเสียบกล้องไปกับขากล้องค่ะ พยายามเลือกขากล้องที่แข็งแรงหน่อยนะคะ เวลาลมมาทีจะได้ไม่ต้องกลัวกล้องพังค่ะ จากนั้นก็ต่อ Wi-Fi เข้ากับมือถือนอกจากจะได้เห็นตัวเองในกล้องแล้ว ยังสามารถกดชัตเตอร์ได้อีกด้วย ใครมีกล้องก็ลองเช็คดูนะคะ ว่ากล้องของตัวเองสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้หรือเปล่า และไม่ต้องกลัวเห็นมือถือตัวเองในกล้องนะคะ เพราะว่าสามารถตั้งเวลาถ่ายได้ค่ะ สิ่งสำคัญที่จะได้ภาพสวยก็คือองค์ประกอบค่ะ ถ้าวิวสวยแสงสวยภาพก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าบางที่ลมแรงมากหรือเราไม่มีเวลาตั้งขากล้องก็อาจจะขอให้คนที่อยู่แถวนั้นช่วยถ่ายให้ได้ค่ะพี่คะถ่ายให้หนูหน่อยค่ะ เพียงแค่บอกมุมเขาว่าจะเอาแบบไหนแล้วให้เขากดชัตเตอร์อย่างเดียว เราก็ได้ภาพสวยเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเที่ยวคนเดียวเที่ยวกับแฟนหรือเที่ยวแบบไหน เราก็สามารถเที่ยวแบบ low carbon ได้นะคะนอกจากที่นี่จะมีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆแล้วนั่นค่ะทุกคนยังมีสถานีชาร์จไฟให้กับนักท่องเที่ยวที่ขับรถ
Wow.
อี วี มาเที่ยวด้วยค่ะ การใช้รถ อี วี ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเที่ยวแบบ low carbon ด้วยค่ะ นอกจากนี้การปั่นจักรยาน การพายเรือคายักก็ถือเป็นการเที่ยวแบบ low carbon ซึ่งก็คือการท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบียดเบียนธรรมชาติให้น้อยที่สุด ลดการใช้พลังงาน และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ กกพส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยเป็นผู้ควบคุมดูแลกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยของสถานีชาร์จ เพื่อให้ผู้ใช้รถยนต์เกิดความมั่นใจที่จะตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าทำให้การเดินทางของเราในทุกๆวัน มีส่วนร่วมในการช่วยลดคาร์บอน สู้โลกร้อนโลกเดือดไปด้วยกัน ถ้าใครไม่ขับรถก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้า แท็กซี่ไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้า ตุกตุกไฟฟ้า หรือเรือโดยสารไฟฟ้าได้หมดเลย จริงๆ พี่วาเป็นคนเที่ยวแบบ low carbon บ่อยมากค่ะทุกคน เช่นสมมติว่าพี่วาเช็คระยะทางแล้ว ไม่เกิน สาม กิโลเมตร อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก เส้นทางก็ไม่ได้ลำบากหรือว่าอันตรายอะไร
พี่เอวาจะเลือกเดินแทนการโดยสารรถค่ะ
นอกจากจะประหยัดเงินแล้วยังลดการใช้พลังงานที่สำคัญนะคะ ยังทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนนั้นอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับใครที่เริ่มเที่ยวแบบ low carbon กันแล้ว ก็สามารถถ่ายรูปตัวเองในการทำกิจกรรมต่างๆ เก็บไว้ แล้วนำไปอัปโหลดได้ที่ HopSpot Web App เพื่อแลกรับ carbon point ยิ่งสะสมได้เยอะก็ยิ่งแลกรับของรางวัลได้มากมาย
Wow.
สะสมกันเข้ามาเยอะๆนะคะ รางวัลสกูตเตอร์ไฟฟ้า สิบ คัน รอคุณอยู่ ติดตามดูรายละเอียดได้ที่ HopSpot Web App นะคะ
มาเที่ยวคนเดียวที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีไม่ยากเลยค่ะทุกคน นอกจากจะเดินทางง่ายแล้ว ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือ
รูปเซลฟี่สวยๆ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเลยไม่รู้ว่าจะอัพรูปไหนลง HopSpot Web App ดีค่ะทุกคนช่วยพี่วาเลือกหน่อยระหว่างหนึ่ง สอง สามชอบรูปไหนเม้นบอกพี่วาที